ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยเลขฝาโลง เด่น ดอกประดู่ เพื่อนตลกร่วมอาลัย เด่น ดอกประดู่ เรียกได้ว่าทำเอาวงการบันเทิงบ้านเราต่างเศร้ากับการจากไปของตลกดังระดับตำนาน เด่น ดอกประดู่ ที่จากไปจากโรคอัลไซเมอร์และโรคชราท่ามกลางความตกใจและอาลัยของแฟนๆล่าสุดที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรกรุงเทพได้มีการสวดพระอภิธรรมของเด่นโดยมีเพื่อนร่วมวงการไปร่วมอาลัยครั้งสุดท้าย โดยตอนหลังรดน้ำเด๋อดอกสะเดาเป็ดเชิญยิ้มโย่งเชิญยิ้มและถั่วและเชิญยิ้มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยเป็ดเผยว่าความสูญเสียในครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มโหฬารมากๆเราคุยกันตลอดเวลาเราห่วงกันอยู่แล้วรักกันผมรู้จักพี่เด่นมา42ปีตั้งแต่ปี2523แกไปหาพี่สันติตั้งคณะให้ก่อนจะเป็นเป็ดเชิญยิ้มพี่เด่นพาไปดูแลทั้งหมดทุกครั้งแกไม่เคยโกรธมีแต่ยิ้มอย่างเดียวเด๋อเผยว่าพี่เด่นเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของผมอารมณ์ดีผมรักพี่เขาเหมือนพี่มีชีวิตตลกมาก็มีพี่เด่นผมก็คิดว่าเสียความรู้สึกเหมือนกันแต่เขาไปสบายแล้วถ้าลำบากก็คงกลับมาขนาดไปขอนแก่นยังกลับมาเลยแกป่วยก็กลับมาถ้าเขารู้ว่าไม่สบายแกกลับมาเองพี่เด่นไม่อดอยู่แล้วประเทศนี้ไปไหนไม่อดแกเป็นคนขี้ใจน้อยแต่หายงอนเร็วแกเป็นคนสร้างสรรค์การแสดงด้วยอุปกรณ์เลยนะเมื่อคืนพี่เด่นคุยกับภรรยาผมแต่เมื่อรู้ข่าวทำไมไวจังไม่มีสัญญาณอะไรเลยโย่งเผยว่าครอบครัวเราสนิทกันมากภรรยาผมและพี่เด่นอัปเดตกันตลอดเรารู้ตลอดว่าเขาไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อกำลังลดถอยลงไปเรื่อยๆเรารู้มาตลอดเรื่องการให้กำลังใจภรรยาพี่เด่นคือก็เห็นใจแม่เขาเหนื่อยต้องดูแลแกตอนป่วยอย่างดราม่าก่อนหน้านี้ครอบครัวไม่ดูแลไม่ใช่เลยดูแลดีมากเขาสบายนะไม่ได้ลำบากพี่เด่นไปอย่างไม่ต้องห่วงสบายเยอะๆด้วยไม่ได้สบายธรรมดาถั่วและเผยว่าถ้าพี่เด่นอยู่วงการผมใกล้ชิดน้อยหน่อยแต่พอเกษียณจากเวทีผมใกล้ชิดที่สุดไม่ว่าจะฤดูกาลใดๆต้องเข้าถึงเขาไปดูแลตลอดไม่ว่าเทศกาลไหนไปตลอดช่วงระหว่างที่เล่นตลกด้วยกันเราค่อนข้างสนิทกันน้อยหน่อยตอนที่ออกจากบ้านผมรีบไปดูแลแกอยู่ตลอดเวลาถึงว่าทำไมเอาอาหารไปให้เพราะเขาชอบเลยยกให้เจอล่าสุดตอนสงกรานต์ไปกราบและส่งข้าวปลาอาหารไปแทนชอบบะหมี่มากๆข้าวหมูแดงของหวานลูกตาลเชื่อมเรื่องหวยโย่งให้หวยด้วยอายุแต่ของผมเห็นจะๆนะงานนี้ไม่แน่นะเลขโลงก็อยากให้อาจารย์ไปอยู่ภพภูมิที่ดี โดยเลขที่ถั่วและเผยตอนท้ายของการสัมภาษณ์เป็นเลขฝาโลงของเด่น ดอกประดู่คือหมายเลข 501 นั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ